ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา สวนยายสินมีรถไถนา
สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายศิลป์ก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อเญาะแอะแงะเนาะค่ะเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน มื้อนี้ยายศิลป์ยายศิลป์สิพามาเก็บชมพู่เนาะค่ะเนาะ โอ้ตาสวัสดิ์เรากำลังต่อยชมพู่ โว้ว ตาสวัสดิ์
เออ
เฮ็ดหยังน้อ
โอ้ยฮะ
<laughs> เห็นหมากเห็นหมากชมพู่แดงติ
หาหมากชมพู่
ชมพู่สุกติ
หาหมากชมพู่ไปกิน
กัน ปะโธ่ มันบ่ทันได้เข้มปานใดต้นแหม ป๊าดตาสวัสดิ์ มาส้มสวนเกษตรอ้อเญาะแอะแงะติ
เออ หาหมากชมพู่ไปกิน
ไปยำลิ้นพะนั้นแล้วว่า เราก็คุมาใส่ โอ้ยมึงดูพี่น้องเอ้ย กำลังแดงครับต้นเนาะ ป๊าดเป็นตา
มาเด้อมาเด้อมากินหมากชมพู่เด้อ
โอ้ยมาเด้อมาเด้อพะนั้นแล้วว่าโอ้ย ป๊าดตาสวัสดิ์
หาเรียกว่าหน่วยไงมัน
โอ้ยพ่อแม่ข่อย ป๊าดเนาะ มาดกคักดกแน่ติตาสวัสดิ์ หวานบ่เนาะนี่เนาะ
อืม อืมโอ้
หวานบ่
หวานด้วย ว่าท่านเจียมมันไหน
บ่ทันเข้มปานใดว่านั่นเนาะแล้วกำลังมาจอบอยู่ นี่แนวต่อยแล้ว <laughs> แล้วปาดกวดโคกแล้วก็ต่อย เราสะออนแล้วก็ย่างมาจอบเรื่อยพี่น้องอื้อ
เอ้ยยัง
โพดโพเนาะ
เก็บ ก็ได้ไปยำเล่น
ยำลิ้นพะนะ แล้วยืนเพียง เบิ่งเบิ่งเบิ่งหัวเราก็หมากชมพู่ดูพี่น้อง เบิ่งเบิ่งแซงทั้งก้นดู
อืม
เบิ่ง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 หัวตาสวัสดิ์ดู
เออ
หัวจำดูมันติดขี้ดินนี่นะพี่น้องติดขี้ดินเลยเบิ่งดู
เออ
ปาดตัวตัว ปาดเบิ่ง เบิ่งแซงน้ำเด้อดู
อืม อืม
นี่แหมเบิ่งหัวเราก็หมากชมพู่ด้วยเพียง มายืนแทกกันจักหน่อยดูเอาหัวไป <laughs> โอ้ยเบิ่ง
หลาย บ่เฮ็ดกินดอก
มันบ่ห่างจากขี้ดินพอศอกเด้พี่น้องนี่
เออ ปลูกพอได้อยู่ได้กิน
เออคันมันบ่เอาเอาหนีบ่เบิดเนาะมึงในเปียงพุ่นน่ะ แดงกำลังแดงขับขีด โอ้
หาหน่วยไงมัน
โอ้ตาสวัสดิ์เราเอาหน่วยใหญ่มันกัน พู้นล่ะโอ้โอ้โห ปาดสองหน่วยนี่คือเป็นตาหวานเลยตาสวัสดิ์ ปาดที่โธ่ ปาดเป็นตาหวานเด้อ โอ้ยเบิ่งนี่เด้อพี่น้องเอ้ย อืมอ่อนซ้อนหลาย อืม โอ้ยมาเด้อมาเด้อ มากินชมพู่น้ำตาสวัสดิ์เด้อ
ปลอดภัยสารพิษบ่ได้ฉีดยาดอก
ปลอดภัยสารพิษ <laughs> แล้วว่า บ่มียาฉีดเลย โอ้หน่วยนี่หน่วยนี่เน่าแล้วมันนี่นะ
มันโลน
พวกปื
หัวคน
ด มันกำลังกำลังสิสุกคักเบิ่งดูพี่น้องเอ้ย มันซ่อนหลายเด้อ เอ้ย เอ้ย สิล่ะคันคันมันบ่แมงเนาะแม่นบ่ตาสวัสดิ์
แม่งพอได้กินอยู่
คันบ่แมงบ่อึดกินดอกต้นเดียวก็บ่อึดกิน เต็มเลย
มันก็ซื้อกินในตลาดอยู่
ซื้อในตลาดเราก็กินคึดๆเนาะ กินคึดๆสารพิษ
สารพิษปนไว้ให้มันสดอยู่ตลอดของเขา
เออ โอ้ อ่อนซ้อนอีหลีหลายคักอู้ยปวดตาสวัสดิ์หน่วยนั่น ทอกำปั้นเจ้าแล้ว เรียกหาเอา เรียกหาเอาหน่วยใดเข้มๆเจ้าก็หาเรียกเอาเลยเด้อ ตามใจเลยอยากกินหน่วยใด หาเอา มันมันสิสุกแล้วมันเริ่มสิสุกเริ่มสิ แดงจึ่งครึ่งแล้ว โอ้ยมันคักมันแหน่ให้ ตอนตอนมื้อนั้นบ่ทันได้แดงปานนี้เนาะ โอ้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 
ผักก็ได้
โอ้ย ปาดปาด
เย่ได้
ฮะ อุ้ยหน่วยใหญ่ผู้ต่อยกินแล้วเด้อหน่วยใหญ่นั่นน่ะน่ะเห็นบ่ นั่นน่ะหน่วยหนึ่ง
เนี่ย
เออนั่นล่ะ เออแซะขึ้นไปเลย แซะขึ้นไปเออนั่นอู้ยตาสวัสดิ์ได้หน่วยบักใหญ่คัก ปาดโธ่น้ำเจ้า นั่นไงคักใหญ่แน่
สาดถึงเทิงหัว มาทาง
เอ้ ยเนาะมันซ้อนอีหลี ปาด มันต่ำๆเนาะ อืออีพ่ออีแม่กัน อยู่กับขี้ดินเนาะนี่แหม
นี่มาเอาหนังมาสาดถึงเทิงนี่
ฮะ เอ อห่างจากขี้ดินบ่พอศอกเนาะมันแหมเนาะ
นี่
เดี๋ยวไปไสมีแต่เดียวเดียวเนาะมัน โอ้ย ตาสวัสดิ์เอ้ยเอาโพดเถอะเนาะ อุ้ย โอ้กดซะ อ่า อืดวะ โอ้หน่วยมันจ่องมันแต่แสบ แดงแล้วนะกำลังจะ ว่าท่านได้เข้มปานใดเนาะยายวัดเนาะ
อืม เทียบเหมือนเทียบซ้ำๆอย่างน้อยแซ่บ
เออ เข้มส้มๆจักหน่อย ตาสวัสดิ์ว่าบ่ทันได้หวานปานใดว่านะ
อืม
เราบอกว่า บ่ทันได้หวานปานใดเนาะ
เข้ม
เราว่า บ่แซ่บปานใดว่าซั่นเราว่าต้องเอาให้มันซ้ำๆกว่านี้ก่อนเราว่า ต้องเอาซ้ำๆเราว่า อื่นมื้อฮื้อสิซ้ำไว้กว่านี้อีก นกก็กินเก่งเนาะนกน่ะ เอ๊ะ เอ้ รอบนอกเดี๋ยวบ่เห็นนะคะเนาะ รอบนอกเดี๋ยวบ่เห็น ต้องเอาเข้าไปข้างใน พอเราไปยืนอยู่ในข้างในนี่โอ้สิเห็นอย่างคักเลย อืมเอ้อสะออนล่ะ ปีนี้ดกคักอีหลี อ้าวมื้อนี้ยายศิลป์ก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อเยาะแอ้แงะส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ เอาไว้มื้อหน้ายายศิลป์สิพามาเก็บบักชมพู่ใหม่ ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอ๊ตเสรีนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ